เฮ้ย
มีคนมีคนไหม
มีคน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 
ไหนอะไหนอะพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมีใครเห็นเปล่ามีคนเปล่าหาไม่เจอ
มีคนมีคนพี่มีคน
โอ้โห
ตรงไหนสี่คนนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือพี่
สี่คน
สี่คน
เอ้ยเดี๋ยว
เจอ
พี่เสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เจอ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 
เจออะไร
เจอเจอค่ะ
อ้ามีคน
ตอนแรกอาจจะ
ข้างใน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 ตรงที่เราลงเลยฝั่งที่เราลงอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่บ้านชั้นสองสองแปดห้าสองแปดห้าอาชาลีโอจัดชุดโจงานนี้เราจ่ายเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี
ผมไม่มีปืนฉาบ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกแล้วแตกแตกแล้วเหรอแตกแล้วเหรอ
แตกหนึ่งแต่ว่าแต่ว่ามันล้มมันล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
แต่แต่ว่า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 
แต่ว่าแต่ว่าแต่เออสวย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 แต่ว่า
แต่ว่าซ้ำแล้วแต่ว่าซ้ำแล้ว
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า
เจอตัว
แต่ว่า
แต่
ก็เจอ
แต่ว่า
ว่ามีบนหลังคาแต่ว่ามีบน
ตัว
แต่ว่าแต่ว่าไม่มีเกาะ
หลังคา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่ว่าแต่ว่ากำลังไปช่วยแต่
แต่ว่า
มันออกไปแล้ว
ว่า
แต่ว่าบนหลังคาแตกแต่ว่าบนหลังคาแตกเฮ้ยมีคนมามีคนมาในบ้านมีคนมาในบ้านชั้นล่างชั้นล่าง
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่เจอใครแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ไม่รู้
ชั้นล่าง
ชั้นล่างแต่ว่าแต่ว่าชั้นล่างไหนแต่ว่า
ชั้นสองแล้วชั้นสองชั้นสอง
ฟังเสียงเกมไม่รู้เรื่อง
เออ เออโทษโทษ
จะตาย
แต่ว่าแต่ว่ายิงไม่โดนแต่ว่าแต่ว่า
ยัง สวย
แต่ว่าสาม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 แต่ว่าสามหมดยังหมดยัง
เออแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้หนูเห็นมันอยู่บนหลังคา
เหลืออีก สองตัวนะ
ยิงมันตกอ่ะแต่ว่ามันน่าจะคานลงแล้วอ่ะพี่ โอ้ยมาโหดเราวันนี้จริงๆต้องได้สองคิวแต่เอาหนึ่งคิวก่อนแล้วกัน
ที่มีคาอยู่ในตาล่าเนี่ยตาล่าพี่ฟองอ่ะคาของแต่งด้วย
<laughs> เออคาพี่ฟองพี่ฟองเอาคามา
เอ้ยทำไมไม่มีใครยิงอะไรได้เลยอะคะโทษทีค่ะ
เออ
โอ
ไปไปไป้ไป ขี้โม้จังเลยอ่ะวันเนี้ย
เอ
อ่ะโอ้เมื่อกี้พี่ยิงสองตัวนะสองตัวตายนะบอกเลยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันมันไม่ตายมันโดดลงไป
สองสองสองนัดตาย
แต่ว่าแต่ว่าเจอคนอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเจ็ดห้าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ก่อน แต่ว่าแต่ว่าพี่จะตายไม่ได้แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าข้างหน้าน่ะแต่ว่ามันมีคนแต่ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะมันมีคนแต่ว่าพี่เห็นมันวิ่งผ่านไปแต่พี่ไม่ตาฝาดนะแต่ว่า
แต่ว่าหนูว่าจะยิงมันเลยไหมแต่ว่าแต่ว่าเพราะว่าหนูอยากฆ่ามากแต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่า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 มันไปทางไหนแล้วแต่ว่าแต่ว่า
และแล้วหนูหนูกดกระโดดสองครั้งอีกแล้วแต่ว่าแต่ว่าเล่นเกมมากเกินไปแล้วแต่ว่าแต่ว่า
เออแต่ว่าแต่ว่ามายืนทำอะไรเนี่ยแต่ว่าไปก่อนไปก่อนมันมีคนจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะแต่ว่าแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนั่นนะแต่ว่า
เอามาเลยเปล่านิกแต่ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ่อ ได้หมดถ้าสดชื่น
อ้าวไม่มีแต่ว่าแต่ว่าล่ะ
ไม่ไม่กล้าเข้าไปอ่ะแต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า ต้องมีแต่ว่าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ต้องแต่ว่าแต่ว่าต้องมีแต่ว่านะแต่ว่า
เราคือ
เออ
แต่ว่าแต่ว่า
เราคือแก๊งแต่ว่า
วาเร
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่า
วา
แต่ว่ายังคิดถึงเธอ อ้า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 โอ้ค่ะเยอะมากเลยแต่ว่าแต่ว่า
ไหน
เออคือว่าผมเหมือนได้ยินเสียงชักปืน
คาตรงไหนแต่ว่าแต่ว่าเอากระสุนคานะแต่ว่า
นี่เต็มเลยแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้เต็มเลยแต่ว่าแต่ว่า
ไหนมีเกาะสามด้วยเหรอแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนนะแต่ว่าแต่ว่ากดกดติ๊กขึ้นมาดิแต่ว่าไม่เห็นนะแต่ว่าแต่ว่า
มันจะแต่ว่าอะไรขนาดนั้น เออครบไอ้
แต่ว่ามีคนยิงมีคนยิงทางด้านซ้ายแต่ว่าแต่ว่าเจอคนเจอคนทางด้านซ้ายบน
สองทีแล้วครับ โอ้ยลืมเอาสกินคามา
จะกินขาคืออะไรว่าตะไคร้ได้ไหมแต่ว่าแต่ว่า
เออมันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่นะพี่
ล่วงแต่ว่าแต่ว่าล่วงสองแต่ว่าแต่ว่า ล่วงล่วงอีกแต่ว่าแต่ว่าล่วงสามตัวเลยแต่ว่าแต่ว่ายิงซ้ำไม่ได้แต่ว่า
ก็ยิงมันสิพี่
ฆ่ามันแต่ว่าแต่ว่าบวกมันแต่ว่าแต่ว่า
ยิงอยู่แต่ว่าตายเบิดฝั่งนั้นฝั่งซ้ายแต่ว่าแต่ว่าตายหมดฝั่งฝั่งขวาเหลืออีกเหลืออีกสามตัวแต่ว่ามันคนละตี้มันคนละตี้บ้านบ้านบ้านทางซ้ายแตกแล้วทางขวากระโดดลงแล้วแต่ว่าแต่ว่ามันจะยิงเราหรือเปล่าแต่ว่า
จะเอาอะไร
เอาไหมแต่ว่า
เอาเลย
ยิงไม่ได้แล้วหลุดระยะไปแล้วแต่ว่าแต่ว่า
จัดเลยดีเงี้ย
เข้าเลยไหมปูเป้เข้าเลยไหม
ขึ้นขึ้นไปยังไงอะตาล่าพี่อยู่ข้างบนนะฮะ
อ่ะอ่ะ
เออสลิงครับผมผมมีสลิงอยู่เอาเปล่า
มันขึ้นทางไหนอะ อ้าว เอาเอาครับเอาครับของอยู่ข้างบนครับปลาร้าสังหารพี่อยู่ข้างบนไปเราไปฟาร์มของที่อื่นกันดีกว่า
สองหมื่น หยอกหยอกให้แล้วพี่เอาอะ
ให้แล้วเหรอ
เฮ้ยใครตด
เฮ้ยมีคนตดด้วยเหรอ
ตดอีกอ่ะอีกแล้วเหรอ
ใครตด
แต่ว่าแต่ว่า
โหสามศพของเพียบเลยแต่ว่า
ขึ้นไปไม่ได้
ไม่มีปืนสลิงแต่ว่าแต่ว่า
มีคูณสี่ด้วยนะแต่ว่า
เฮ้ยเอามาให้ได้ไหมแต่ว่าแต่ว่า
ยี่สิบ
เอาคูณสี่พี่ผมอยากดี
จ่ายจ่ายพร้อมดอกเลยหนึ่งบาทแต่ว่าแต่ว่าให้ยี่สิบเอ็ดบาทเลยแต่ว่าแต่ว่า
เอ่อ มีขาจับสามด้วยมีกระสุน เอ อาร์ เออเดี๋ยวพี่เก็บไปแล้วกันนะ
เออเอามาเอามาเอามา
เออ เออกระสุนพี่ขายลูกละห้าบาทอะถูกสุดละ
คูณสี่ ลูกละห้าบาท
ใช่ใช่ลูกละห้าบาทถูกแล้วเนี่ย
หนูไม่เอากระสุนหนูเอายี่สิบเมื่อกี้หนูเอาคูณสี่ยี่สิบ
อ่ะนะนะนะจะทิ้งแล้วนะจะทิ้งแล้วนะอะไรที่ไม่ไม่
หนูเอาคูณสี่ยี่สิบหนูเอาคูณสี่ยี่สิบ
ไม่พี่ไม่เอาคูณแปดเลยพี่
ขาจับสามเนี่ยขาจับ
มีด้วยเหรอ
เอาสักสองอันไง
สาม
พี่พี่ทำไมหนูใส่คูณสี่ไม่ได้อ๋อหนูใส่คูณสองอยู่หนูต้องทิ้งเออเออคูณคูณสี่หายคูณสี่หาย
ไอ้บอ อะไร
เอ้ย
คูณสี่หาย
ใครขโมยไปอ่ะ
คูณสี่หายคูณสี่หาย
อะไรของเขาอะ
พี่มันมีขโมยพี่
ขโมยเหรอ
พี่ในในตี้นี้มีขโมยพี่มีคนชั่วพี่
พี่คูณสี่อยู่ในศพอ่ะพี่พี่ พี่
ใครชั่ว
พี่มีคนอยู่ข้างหน้ามีคนอยู่บ้านบ้านส้มบ้านส้ม
พี่มา พี่จะเอาไหมเนี่ย
บัตรบัตรส้มไหนบัตร ส้มไหนเอ็นดับเบิลยูไหนล่ะหน้าพี่ไม่เจอสักตัว
เอส ดับเบิลยูเอส ดับเบิลยู นะพี่ ชั้นสอง
เอ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่ไปแล้วมันมีจริงมีจริงอย่าลบหลู่ไปก่อนพี่ไปแล้ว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 พี่ไปหันกลับ
พี่เอาคูณสี่ไหมเนี่ยผมเอามาให้พี่แล้วเนี่ย
มันมีคนยิงพี่พี่เจ็บมากเลยแต่ว่า
อยู่บ้านขวาอยู่บ้านขวาแต่ว่า
ล่วงแต่ว่าแต่ว่าล่วง
ผมว่ามันคนละเต้นะแต่ว่าแต่ว่านะ
แต่ว่าแต่ว่าใช่คุณภาพแน่นอนอย่างนัดแจ้แน่ชัด
เออโดนหลังด้วยพี่ชาย
เออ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 
โอ้ยโอ้ยขวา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 ยิงแล้วแต่ว่ากันไว้แล้วไม่ ไปชุบน้องไปชุบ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 ชุบชุบได้ชุบได้ชุบได้แต่ว่าชุบได้
โอ้
เออเออออกไม่ได้แต่ว่า
พี่แบกพี่แบกอยู่พี่แบกพี่คุมสถานการณ์อยู่แต่ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวผมชุบใจ เออคือว่า
มันอยู่ในบ้านหลังนั้นพี่ยิงล้มไปประมาณสามตัวมันน่าจะชุบกันหมดแล้ว
หลังนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีกดดันกดดันเป็นอย่างสูงเลยอะตอนนี้
มันน่าจะ
คือผมแบกใครไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน
แบกใครไม่ได้เหมือนกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ใช่ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันยิงกันอยู่ข้างในนะเราจะไปบวกมันไหมแต่ว่าเอ่อเอ่อวงบีบแล้วนะแต่ว่ารอดักยิงหรือว่าจะไปก่อนแต่ว่าแต่ว่า
เออจะอยู่ทำไมล่ะครับก็ไปดีครับผมจังหวะนี้
อุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
อุ้ย
ผมบอกแล้ว
โอ้ยไปแล้วแต่ว่าแต่ว่า ใส่เกียร์
พี่ก้องไม่ได้ยิงหรอกดูจากสภาพแล้ว เออแล้วกูจะขึ้นยังไงครับเนี่ย
แต่ว่า ฮืดก่อนแต่ว่าแต่ว่าไปแล้ว <laughs> เราควรจะมากันตั้งนานแล้วนะเมื่อกี้
ใช่แล้วอ่ะคือเรายืนทำอะไรกันอยู่ตั้งนานอ่ะ โอ้นึกว่าพี่ก้องจะตายแล้วเนี่ย
พี่ไม่ตายพี่บอกเลยนะพี่ถือคานี่มัน ที่สุดแล้ว มีคนเหรอแต่ว่า
สุดคือ เออโดนหลังครับพี่
หลังมันยิงจากด้านบนเราแอบแอบขอบขอบไป
เออ ยิงเราไม่ได้หรอกเราไปดีกว่า
ใช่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดักแหกโอ้ย
เออยังไม่โดนยิงเลยครับพี่
ยังยังเหรอ พี่นึกว่าพี่ยิงพี่พี่ตกใจก่อนพี่ซ้อมไว้พี่ซ้อมไว้
โถเอ้ย
โอ๊ย
อันนี้อันนี้อันนี้
เออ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 เจอสายว่ะ
ของจริงแล้วของจริงแล้ว
ใส่วะใส่วะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
มันอยู่ข้าง
แล้ว
ล่วงไปแต่ว่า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 
ต้นต้นต้นกระบองเพชร
เออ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 
แป๊บนึงปั๊มยาก่อนแต่ว่าแต่ว่า
พี่ด้านหลังก็มีนะตรงเอ่อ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  ตรงเอ่อ
เออโอ้โห
ตรงเออ
เข้าใจเข้าใจมากเลยคนเนี้ย
กระดบอะกระดบอะ
มัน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 ไม่ตาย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 นะแต่ว่าแต่ว่า ระวังดากนะแต่ว่า
เราอยู่ในวงนะแต่ว่าเฮ้ยพี่พี่เอาเฮ้ยเออผันนั้นเลยเบา เอ้ยไต่ห้องเลยนั้น
แปร แปรแปรแปร
ยิงให้มันไต่ห้องเลยนั้น
พี่เป็นคนเล่น
ไต่หาไต่หุ้ง ไอยพี่มันอยู่หลังไอ้วอดำ
มันไปแล้ว
มันออกไปแล้วมันวิ่งออกไปแล้วมันวิ่งออกไปแล้ว
เราต้องหาทางขึ้นแล้วแต่ว่า
กระโดดขึ้นไปเลยแต่ว่ากระโดดถึงสลิงไปเลยแต่ว่า
เออเรา เออแต่ว่าเจอคนแต่ว่า
คนตรงไหนแต่ว่าแต่ว่า
อยู่ข้างบนนี้แต่ว่า
ข้างบนไหนอะ
เออโดนแต่กระทะแต่ว่า เรียบร้อย
หกสิบแต่ว่าแต่ว่าล่วงป่ะ สวยงาม
โอ้ยเหลืออีกเออสี่ตัวแต่ว่า
อัดตัวโนหนึ่ง
แต่ว่าน่าจะอยู่ข้างล่างแต่ว่าสะพานสะพานแต่ว่า
เฮ้ยบนสะพานแต่ว่า
พี่คุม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 แต่ว่าแต่ว่าสวยสวยมากสวยมากสวยมากแต่ว่า
เอ่ออันนี้ไปสักหน่อยไหมนะ
ย่าแตกอีกเหลืออีกหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง
ตัว
แตกแล้ว
ตัวหนึ่งตัว
ข้างล่างแน่นอนแต่ว่ามันต้องมาทางนี้
คือคือแบบเล่นกับพี่โคกทีไรต้องได้แบบที่หนึ่งตลอดเลยใช่ไหม
เอาอยู่แล้ว
เก่งไงเก่งเก่งเก่ง
คือแบบว่า คือแบบมันอยู่ข้างล่างอ่ะพี่ชาย
พี่พี่พี่ดักมันอยู่ <laughs> แล้วลงไปทำไมเอิม
เออ <laughs> น่าจะดีกูก็งงเหมือนกันเรียบร้อยชนะ
เอิม เอิม
ชนะแล้วชนะแล้ว
เอิม <laughs>
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป